นะครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิงเจอร์บอย <laughs> นั่นเองนะครับนะวันนี้พามาเล่นเกมกินเลนนั่นเองนะทุกคนนะกินเลนพยองเด็กนะทุกคนนะทุนที่650หรือเปล่านะฮะจำไม่ได้แล้วเช่นกันนะไม่รู้ว่า วันนี้จะเล่นเป็นยังไงเหมือนกันนะกิเลนก็นานๆแบบว่ามาแบบว่ายังไงอะเล่นทีนะแบบว่าถามว่ามันไม่นานขนาดนั้นหรอกแต่ไม่ใช่เกมที่แบบผมจะเข้ามากดทุกวันใช่ปะคือเป็นเกมที่เล่นได้ตลอดแต่ว่าต้องแบบว่าหนึ่งเล่นวันนี้เว้นไปอีก3วันแล้วเล่นอีกเว้นไปอีก3วัน3วัน3วันเนี่ยเล่นแบบเนี้ยผมคิดว่าเป็นกิเลนเป็นเกมที่จ่ายดีมากเป็นเกมที่แบบจ่ายโหดชิบหายของค่าย PG เลยก็ว่าได้คือเวลาเข้าฟรีไปเนี่ยโหคูณ30ทีนึงนี่บอกเลยลั่นบ้านนะฮะก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะฮะถ้าแตกครับเกมไหนก็ดีถ้าแตกนั่นแหละทุกคนนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากด Subscribe ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและวันนี้นะทุกคนนะอีกเช่นเคยผมก็ได้อยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่ม Bonus Time นั่นเองนะฮะ Bonus Time คืออะไร Bonus Time คือเป็น ตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกนะครับซึ่งในตัวกลุ่มเนี่ยจะมีการพูดคุยบอกสูตรบอกเทคนิควิธีการเล่นนะฮะอย่างมากมายเลยนะมีสูตรมีอะไรบอกมีการแจ้งเตือนว่าเว็บไหนโกงเว็บไหนบิดจะมีการแจ้งเตือนในตัวกลุ่มกันด้วยเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มถาวรนะครับผมใครสนใจที่อยากเข้าก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกสามารถคลิกเข้าได้เลยกลุ่มฟรีกลุ่มถาวรได้อีกทีว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวนะมีคอมเมนต์เดียวเด้อนะฮะ647นะอ๋อหายไปไหน3บาทสงสัยกดไปเมื่อกี้ขอเริ่มมาที่ bet 10เลยละกันเพราะว่า combo นอกเนี่ยปั่น bet สูงนะทุกคนนะ combo นอกเนี่ยผมจะปั่น bet สูงหน่อยแล้วพอ เขาเรียกว่าอะไรวะแล้วแบบพอมัน เดี๋ยวจะน่าจะ โอเค พอเขาเรียกอะไรนะ พอจะซื้อฟรีปุ๊บผมจะลด bet ไปซื้อนะเพราะว่าเวลาอะไรแบบนี้แหละมันจะได้แบบว่าสุดยอดกึดกัดสับรัดตุนฮิตโอ้โหไม่เข้านะฮะเวลาเข้าฟรีไปมันจะได้คุ้มๆหรือว่าเล่น combo นอกมันจะได้แบบสุดยอดอะไรอย่างงี้ไงเพราะกิเลนอย่าลืมนะมันไม่มีคูณนอกเราต้องเอา bet สูงเข้าสู้นะและเวลาจะซื้อฟรีเราก็ต้องลด bet ไปตามหน่อยนะฮะก็ในประมาณนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย500เดี๋ยว500เป้ผมซื้อสักไม้นะซื้อโชว์เด็กๆเข้าไปว่าเฮ้ยของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ไงมาต่อเลยแล้วเห็นไหมและเจประตาถือตัวต่อบอมีนะจ้าโอเคไม่ได้ว่ะอย่าได้เมื่อกี้เจมายังไงได้หลายตัวตัวต่อบอสจอดซะที่ไหนเอมาและถังเงินล่าช่องแรกบอสได้8 บาท ขอระวังก้นโตสักหน่อยนะฮะ ผมว่าจะขอขอบคุณขอบใจกับภาษาแตงกิ้วมากเลย ก็เดี๋ยวสัก550ผมขอซื้อฟรีเลยแล้วกัน ดูตรงนี้ก่อนผักช่อง3บอสได้ไปต่อ เฮ้ยน่าไงคือแบบคือยังไงก็เข้าอ่ะถ้าไม่เข้าก็โอ้โหไม่เข้าให้เตะพูดแค่นี้แหละมัน4ตัวแล้วเห็นไหมเวลาเราเล่นหรืออะไรเงี้ยคือเล่นไปสูงไว้ก่อนเวลาจะซื้อฟรีค่อยลดไปนี่แบบไม่อยากบอกโอ้โหยังไม่มีคูณเลย นี่คือแบบไม่อยากแชร์เทคนิคอะไรให้เลยด้วยไอ้เหี้ยคือทุกวันนี้ผมเล่นคนเดียวก็สงสารพีจีตายห่าอยู่แล้วทุกคนเอาเทคนิควิธีการเล่นจากผมไปโอ้โหพีจีขอโทษด้วยจริงๆว่ะไอ้เฮ้ยแล้วไม่ได้เผย แล้วได้ปุ่ม แล้วได้หมุนเพิ่มอีก2รอบนะก็15รอบชิวๆมันจะขนาดไหนอะนะ เห็นไหมต่อให้มันไม่มีคูณเลยแต่มันก็มีคอมโบเจมาแบบง่ายๆอะไรอย่างงี้ไง ไม่มี แต่ต่อขี้เกียจโม้แล้วบางทีแบบคือทุกวันนี้หมดเรื่องโม้แล้วผมของดการโม้ไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะ เลยแบบเอ๊ะมันก็ไม่ใช่จริงเจอดิมันก็ไม่ใช่ขิงดิว่าช่องเราอะถ้าไม่โม้อะแต่ให้โม้เรื่องอะไรอะหมดมุกเรื่องกับโม้แล้วอะไม่เป็นปกติดีกว่าเนาะวันนี้ไม่โม้นะคะ <laughs> อ่ะ เอ้ยนี่ไงเห็นไหมแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอช่องแรกแบบจึงปังมากนะ <laughs> ไม่ได้ โอ้โหตัวจ่ายต่อก็มี100กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวออกกูซื้อเลยไอ้เหี้ย ถ้ามึงจ่ายกูแค่นี้นะมึงเจอถ้ามันจ่ายผมแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าไม่ออมมือกับมันอีกละผมจะเอาสัก888,671 บาทผมเอาแค่นี้พอแล้ว เมื่อกี้ตอนเลขเท่าไหร่867,771 บาทนะผมจะเอาเท่านี้เลยนะทุกนะผมจะไม่ยอมเอามือให้มันเด็ดขาดถ้ามันจ่ายผมแค่นี้จริงๆนะอย่างน้อยคือมึงต้องผ่านอัพเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนสวยงามและวาย4ตัวพร้อมกัน10ดอกนี้ปื้อไปร้อยมาฮืดฮัดฮืดฮัดตัวต่อบอสจัด699โอเคอยู่นะ700อะ700ก็โอเคอยู่นะทำไปเล่นไปก็เล่นได้อยู่ เดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวพีจีมันติดงงแน่อีกแบบไม่เท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวเล่นแบบชิวๆให้ก็ได้นะพีจีนะอย่ามาร้องทีหลังนะวันนี้แบบผมขอชิวๆแล้วกัน10มาต่ออะไรเงี้ยเห็นไหม แล้วอันนี้ก็เป็นเคและนี่ก็เคต่ออ้าวไม่ใช่ <laughs> แต่อุ้ยได้อยู่ก็ได้ชิวๆไปแล้วไปที่เล่นต่อให้หน่อยเปิดเทอร์โบให้เด็กเด็กเด็กมันไป แล้วเดี๋ยวอย่าบอกแล้วมันเข้าฟรีอีกถ้าเข้าฟรีอีกกูขอต้องเชื่อพีจีนะบางทีแบบว่าไม่รู้ออมยังไงไม่รู้จะออมยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย โทษทีนะบางทีแบบว่าแบบมันติดเอาจริงไงแบบว่าออมมือเท่าไหร่แล้วมันบางทีมันก็ยังแตกอยู่เงี้ยก็แบบต้องขออภัยด้วยนะพีจีนะก็โทษจริงๆว่ะ ไปเบ็ดเจ็ดซื้อไป เดี๋ยวดูว่ามันจะขนาดไหนแต่ขอร้องมึงมีคูณให้กูสักอันเถอะ ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้มีคูณอะแตกโคตรหนักเลยจริงแล้วคอมโบมางั้นแต่แตกหนักมากเสียดายเมื่อกี้ไม่มีคูณเพิ่มนะนี่มีคูณเพิ่มแต่มันได้แค่9รอบเนี่ยไอ้สัตว์ ดอกแรกก็โหดเลย J K ยังต่อ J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  A L ไม่ใช่ J ช่อง2ดิเพื่อน J ช่องแรกโอ้ อะไรวะโอ้มาผิดช่องเมื่อกี้ Q ช่องแรกนะกูต้องย้ำอย่างนี้ได้ไหมโอ้โหแล้วดอกนี้มาเป็น J เหี้ยอะไรคะเนี่ย ได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบสวยงามเพิ่มไปฮะ ตัวต่อได้ไหมเอ่ยเฮ้ยไม่ได้ 1,000 อยู่ตอนนี้และตัวต่อยังมีไหม K ช่อง2ให้ไงลูก K หรือ J กูได้หมดไม่ติดปัญหา Q หรือ K กูได้หมดบ่มีปัญหา แต่ไม่มาไอ้ฉัดเอ้ยไอ้ฉัดมึงทำอย่างเงี้ยจูไม่ได้นะ คือกูอะมาชื่อมึงเนี่ยกูจากกูมานี่มึงให้แล้วมึงจะมาดูอย่างนี้กูไม่ได้ กูบอกแล้วว่ามึงอย่าให้กูเอาจริงถ้ากูเอาจริงนี่กูบอกเลยว่ามึงเนี่ยตายกับตายเนี่ยอีพีจีเอ้ยอย่าให้กูต้องเอาจริงเลยว่ะขอร้องหูน้อง เนี่ยสวยงามๆไปบ้างสักดอกและตัวต่อเคอย่าเปิดฮาร์ดโอ้โห แม่งดูคอมโบดี10ก็ได้ A ก็ดี J ก็มีที่อะไรแต่ไม่มาสักตัว ฉัดเอ้ยรอบท้ายแล้วนะคะเอ้ยยังมีรอบท้ายในรอบท้ายอีกทีนึง ยังมีรอบสุดท้ายในรอบสุดท้ายอีกทีนึงอ่ะและรอบสุดท้ายในรอบสุดท้ายอีกทีนึงอีกอ่ะดิ K มาดิช่อง2สวยงาม10ไม่ได้ยังมีรอบท้ายในรอบท้ายอีกทีหนึ่งเอ้ยแต่ว่าเกลือถามว่าเกลือมันก็เกลือแต่เกลือไม่เท่าไหร่นะต้องดูรอดูดอกท้ายอ่ะ โอเคยังมีรอบท้ายในหนึ่งรอบท้ายอีกทีหนึ่ง รอบท้ายรอบที่8เดี๋ยวดูว่าจะมีรอบท้ายอีกรอบท้ายไหม หมดแล้ว ก็เกลือไม่เท่าไหร่นะ ซื้อ500ได้460กว่ามาก็ถือว่าโอเค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเมื่อกี้คือผมเตือนมาแล้วไงคือผมได้ทำการเตือน PG ไปแล้วว่าอย่าแบบว่ามาเล่นอะไรกับผมไม่งั้นผมเอาจริงทุกคนดูการเอาจริงของผมอีก เพื่อผมทำการเตือน PG ไปแล้วนะว่าเอ้ยอย่าให้ผมแบบต้องของขึ้นต้องอารมณ์มีอารมณ์ในการเล่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าคือถ้าผมเอาจริงทุกคนเข้าใจว่าคือมันจะแบบว่าสุดเกินไปจนแบบว่า PG แบบว่าต้านทานไม่ไหวอะคือแบบพลังของผมสามารถระเบิดโลกได้เลยแบบคลิกเดียวอะไรเงี้ย PG ล้มละลายอะ มีหลายค่ายที่แบบล้มละลายมาเพราะผมแล้วหลายเว็บโอ้โหเป็นพันเว็บนะทุกคนผมคลิกเดียวโอ้โหเว็บปิดเลยนะฮะ10 โอเค ไม่ได้ ไปต่อ กูรู้ค่าฟรีเองอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกคนนี้ <laughs> ต่อฮะ โอ้ยอยากให้กูต้องเอาได้เอาจริงเลยว่ะกูบอกก่อน ยังไงเจทั้งสาม เจไหมนะ เฮ้ยเรือสัตว์เอ้ย เดี๋ยวผมต้องเอาจริงนะกีเลนนะอย่าให้กูต้องเอาจริงเพราะถ้ากูเอาจริงเนี่ยกูบอกเลยเอ๊ะใช่โชว์ไหมคือหลายคนอาจอยากจะเห็นแล้วนะทุกคนเอาเดี๋ยวผมโชว์ให้แล้วกันว่าเฮ้ยเวลาเอาจริงของผมเนี่ยมันเป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะนู่นนะก็เดี๋ยวโชว์อ่ะ ขอกดอีกไม่กี่ทีขอให้มึงกดเหลือแบบเนี้ยเดี๋ยว1,200ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวได้เวลาโชว์อ่ะแล้วเราก็ลดมาที่เบ็ด10แล้วเราก็ซื้อแล้วก็เปิดเทอร์โบปั๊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 บอย่างนี้เรียบร้อยแค่นี้ก็แตก 33,674 ล้าน ไม่ใช่บาทไม่ใช่แบบว่าหมื่นนะดูนะล้านนะดูนะ 37,674 ล้านนะดูดูดูโอ้โหเหี้ยไม่มีคูณเลย โอ้โหกี่รอบมันอะ15 รอบกับคูณไม่มีไอ้สัตว์ไม่เป็นไรคิดว่าไปสาวทำกันแล้วกันแต่สาวทำเพิ่มคูณทีละ2เห็นไหมแบบ ไม่มีตัวหลอกไม่มีเลยเพื่อน ชิบหายแล้วกู โอ้โห เฮ้ยยังไงถ้ารอบมาหนึ่งรอบก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีอะรู้สึก <laughs> ต้องงี้ดิ K Q ได้หมด โอ้โหไม่มาสักตัวไอ้เหี้ย13 บาทอยู่ดิเพื่อนมึงใจร้ายกูเกินไปนะมึงให้กูแค่13 บาทกูด่าพ่อมึงตายจริงด้วย เอาดิ โอ้โหเอาดิไอ้สัตว์เอ้ยตัวต่อไม่มีเลยคูณ4อยู่เนี่ยกูเล่นมาชั่วโมงครึ่ง ไอ้สัตว์เอ้ยตัวต่อไม่มีโอ้โหวายไปอยู่อะไรตรงนั้น โอ้โห โอ้ fuck กูด่าพ่อมึงตายจริงนะมึงให้กู22 บาทกูด่าพ่อมึงตายนะเอาดิเอาดิกูด่าพ่อมึงตายนะกิเลนนะกูด่าแม่งด้วยอ่ะมึงเอาดิมึงกล้ากูเล่นพ่อเล่นแม่มึงเลยนะมึงจ่ายกูแค่นี้ดู มึงลองดู เฮ้ย มันไม่มีตัวอะไรที่จะต่อยกูได้เลยอ่ะเฮ้ยเยอะจ้าพระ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 ปูเตียวฮาจือจาจู ฮาบูดาดีจาปุตตาปุใจจาโย โอ้ย200เฮียอะไรเนี่ย มึงกล้าเล่นกูไอ้เฮียนี่เล่นเล่น มันเล่นเล่นกับผมว่ะทุกคนมันต้องให้ผมเอาจริงสะเลวเมื่อกี้ผมใช้พลังแค่แบบ 0.25% อันนี้คือแบบผมใช้พลังสัก 4% ละอ่ะมึงตายแน่มารอบเนี้ย มึงตายแน่มึงบังคับกูต้องให้ทำอย่างนี้เองนะคือกูไม่อยากทำมึงเลยนะกิเลนนะมึงบังคับให้กูต้องทำอย่างนี้เองนะ มึงบังคับกูเองช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้วคือแบบมึงบังคับกูเกินไปคือกูไม่อยากทำมึงอะไรเลยนะแต่มึงบังคับกูเองว่าให้กูแบบว่าต้องทำอะไรอย่างนี้ซึ่งกูไม่ชอบมึงก็รู้ว่ากูพูดอะไรมึงต้องทำตามนั้นไม่งั้นกูจะโมโหเป็นอย่างมากมึงทำอย่างนี้มึงเสร็จกูแล้วรอบนี้กูเอาจริงแล้วมึงดูไว้ตัวอย่างของคนจริงมันเป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ เป็นไง เห็นไหม ก็ต่อเหอะ ไม่ได้ ต่อยผมหน่อย โอเคได้เปล่า ฮะ โอ้โหสวยงาม10ช่อง3โอมารึกกึกย โอมารึกกึกย10จงมือไอ้เหี้ยไม่ได้แต่คูณ9โอเคอยู่ ไปต่อฮะยังไงเคมาดอกนี้เต็มหาวตามหิวตุ๊บตับตุ๊บตับปูเจียวโอ้โหตัวต่อไม่มีเหลือ3รอบสุดท้ายของคูณ11ยังไงครับ อีกิเลนอีกิเลนมึงเอาไงกู มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ เจโอเคสวยงามเจได้ป่ะเจช่อง2เจช่อง2อ้าวไม่ขึ้นไอ้เหี้ย กูรู้ชะตากรรมชีวิตกูแล้วรอบสุดท้ายไม่มีอะไรตามสตาร์พีจีฮะทุกคน มึงเล่นกับกูเองไอ้สัสกูบอกเลยว่าคือกูเนี่ยไม่ค่อยอยากเอาจริงเท่าไหร่คือมึงพลาดแล้วมึงทำกับกูแบบเนี้ยมึงคือมึงพลาดแบบว่าครั้งใหญ่หลวงอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน วัวกูอยู่ไหน ไอ้ว่าเจมวัวเจอ เดี๋ยว เจอแล้ว มึงบังคับให้กูต้องทำเองนะเพื่อนคือกูไม่อยากเอาจริงหรือไม่อยากทำอะไรเลยคือมึงบังคับกูเอง คือกูเพ้อเหี้ยอยู่เลย <laughs> โอเคต่อฮะเดี๋ยวดู เมื่อทุนเราหมดเกมวัวเกมเสือเกมกระต่ายเกมหนูทางออกของคุณนะ เปิดมาที่เบ็ดเสร็จแบบรวดเร็วแล้วกดไปนี่คือทางออกของคุณมีเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้สิ่งที่จะทำให้คุณรอดได้คือเบ็ดเสร็จกับเกมพวกเหี้ยนี้ทั้งนั้นนะฮะและดูทีว่ามันไม่ขึ้น สวยงามไปยังไงตัวต่อโอ้ยขอตำลึงก็ได้นะ ขึ้นป่ะไม่ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นอีกยังมึงยัง นี่มึงยังอีกเพื่อน มึงยังนิ่งอยู่อ่ะ กูพูดขนาดนี้แล้วมึงยังนิ่งอยู่อ่ะ ฮะ มึงต้องลุกขึ้นแล้วป่ะมึงต้องลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นแล้วป่ะกูพูดขนาดนี้แล้วอ่ะเพื่อน นะ มึงจะมีปัญหากูอีกคนหรือไง ตรวจให้ผมหน่อยนะไอ้เหี้ย ตรวจให้หน่อย มาแล้ว เจ๊งกับบงแน่แม่จ๋า เฮ้ย ฮึบ ไปโดดไป โดดไป โดดเดี๋ยวนี้3รอบสุดท้ายโอกาสมึงเหลือแค่3รอบเท่านั้น เท่านั้น เท่านั้นนะ ผมฟักยูอยู่ตรงไหนผมฟักยูมีปะอันนี้ไม่ใช่อันนี้กดไลค์ไม่เอา แก้มต่องทำแก้มต่องตรงนี้อะไรแลบลิ้นทำนี้อะไร เอาลิงก์กลับไป ผมฟักยูอยู่ไหน ช่างแม่งนะดูนะพอแล้วจริงๆเด้อก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมจิงเจอร์บอยขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสนใจเข้ากลุ่มโบนัสนะดูนั้นลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะกลุ่มฟรีกลุ่มถาวรเด้อวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับ